สวัสดีครับผมเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ
พูดถึงเกมการชกในวันนี้นะครับเพชรสุขุมวิทครับ
วันนี้ก็ ก็ทำตามแผนครับเดิน บุกเข้าไปครับแล้วก็ทำให้เขามีอาการได้ครับ
อือหือ วันนี้นี่เกรงไปบ้างหรือเปล่า
เกรงครับกลัวกลัวลูกสวนเขาครับก็เลยต้องป้องกันหน่อยครับไม่ไม่กล้าเข้าไปบุมบามครับ
อือหืออือหือ
ถือว่าก้องธรณีเขาจังหวะดีนะ ออกอาวุธคอยโต้คอยหลอก
ใช่ครับ เขาเขาก็เล็งไว้อยู่ครับ
ใช่ครับ
แล้วแข้งอะแข้งเขาอะแข้งซ้ายอะ
แข้งเขาแข้งเขาก็ดีครับเรากะจังหวะเขามาก่อนเราก็ตามไปครับแล้วก็บล็อกบล็อกแล้วก็ตามไปครับ
เรียกว่ามีเฉียดโดนเกือบโดนก้านคอหลายทีขึ้นมา
ครับผมแต่ดีที่เรายังตั้งทันไว้อยู่ครับ
อาวุธของคู่ต่อสู้เป็นไงหนักไหมฮะ
หนักมากครับหนักแล้วก็เอาลงยากมากครับผมจะลงก็ไม่ลงจะลงก็ไม่ลงครับ
เออน่าเสียเพราะว่ามีอยู่จังหวะหนึ่งในในช่วงของยกที่สามเนี่ยสังเกตว่าทางเพชรสุขุมวิทนี่ก็พยายามที่จะไล่เป็นชุดเลย เขาถึงกับซุดอะแต่ว่ายังยังไม่ถึงกับนับนะ
ใช่ครับ ก็ล่วงไปครับแต่ว่ามันก็จำเจครับผมครึ่งครึ่งกลางๆครับ
นะฮะ ครับ ถึงตอนนั้นตอนที่คู่ต่อสู้ซุดลงไปเนี่ยในใจคิดว่า น่าจะน็อกแล้วหรือเปล่า
ก็น่าจะน่าจะได้นับสักหน่อยครับแต่ว่าว่าไม่เป็นไรครับถือว่าเราก็ชนะมาได้ครับ
ก็ชนะเอกฉันท์เนาะเพราะว่าก็ดูแล้วการเรียกว่าทำ ทำการโจมตี แล้วก็คู่ต่อสู้มีอาการมากกว่านะครับ ครั้งนี้นี่เป็นไฟท์ที่สามแล้วเรียกว่าเก็บชัยชนะสามไฟท์ติดเลย ก็คุณชาตรีเนี่ยได้เคยพูดไว้ว่าหลังไฟท์นี้มีโอกาสเข้า ONE Championship
ครับก็อยู่อยู่ที่ความกรุณาของคุณชาตรีครับผมผมทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าสามไฟต์ผมมา สู้ทุกไฟต์ครับแล้วก็มาทำเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
คิดว่าไฟต์นี้นี่มีเราเรามีอะไรต้องแก้ไขอีกไหม
ก็ต้องเพิ่มความเร็วหน่อยครับช้าไปหน่อยครับ
เร็ว ยังอืดไปเนาะ
ใช่ครับ
มันที่อืดไปนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของพิกัดชกหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวเรามากกว่าครับเรา เน้นเวทเยอะมันก็เลยอืดแต่ก็ได้ความแข็งแรงมาครับ
มีจังหวะที่โดนจังหวะที่โดนก็แบบกระเด็นเหมือนกันนะอาวุธเขาน่ากลัวเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับอาวุธเขาก็น่ากลัวครับ
ตอนหมดยกสองเนี่ยเรามั่นใจไหม
มัน
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็มั่นใจเยอะเลยครับเพราะว่าเราได้ ไล่ต่อยเขาถอยถอยถอยออกอาวุธเราไล่ต่อยถึง
คือเราเดินเขาตั้งรับ
ใช่ใช่ครับผม
เหมือน เอ่อทางก้องธรณีเนี่ยขาเจ็บแต่ว่าเขาหลอกไหมหรือว่าเขาเจ็บจริง <laughs> คิดว่า
น่าจะหลอกมั้งครับบอกว่า <laughs> ไม่ลงสักทีครับเตะ
น่าจะหลอกนะ
อ่า
ไปเตะไปเตะก็ไม่ลงสักทีครับ
นี่ตั้งใจจะมาเตะเจาะยางเลยใช่ไหม
ก็เสริมมาครับเสริมเตะเจาะยางมาครับ
การเข้า ONE Championship ใหญ่เนี่ยมีความสำคัญกับเรายังไงบ้างอะ
ก็ความสัมพันธ์ก็เราก็มีอนาคตที่ดีขึ้นครับแล้วก็ความฝันของเราก็ เราจะได้มีความฝันต่อไปอีกขั้นหนึ่งครับ
ถ้าสมมุติเข้าเข้าไป ONE ใหญ่เนี่ยตั้งเป้าไว้ว่ายังไงบ้าง
ก็เป็นแชมป์วันให้ได้ครับผม
อันนี้คือความ
นั่นคือเป้าหมายใช่ครับความฝัน
ความหวังสูงสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเข้า ONE Championship เนี่ยตอนนี้มีคู่ชกที่เล็งไว้ก่อนไหมครับในใน
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผม
สู้หมด
สู้หมดครับ
รถถังไหวไหมครับ
ยังก่อนครับไปเรื่อยๆก่อนครับ
เรียกว่านั่นคือ
เก็บประสบการณ์ไปก่อนครับ
ราชันของรุ่นเลย
ใช่ครับ
แต่แต่ก็คือเป้าหมายว่ากันเถอะนะ
เป้าหมาย
ใช่ครับแล้ว
แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเจอกันตอนนี้
ยังครับไม่ต้องรีบครับผมขอไต่ไปเรื่อยครับถึงทำให้หน้าหน้าที่ตรงนี้ให้ดีก่อนครับผม
เป็นไปตามทีละ step
ครับ
มีคำถามอะไรไหม อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
อยากขอบคุณวันลุมพินีครับที่ทำให้ผมมีความฝันแล้วก็ ผมก็อยากทำความฝันให้มัน ได้สำเร็จครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกพี่ครับขอบคุณน้าอั๋นขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณสจครับขอบคุณ เกียรติเพชรครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมครับคอย support ผมครับ
ฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับ
ฝากติดตามด้วยครับผมทำเต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับผม
โอเค
ครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอให้ได้เจอกันใน ONE Championship ครับ
ขอบคุณครับ